ไม่แหวนอะไร
นักเรียนนี่อัดวิดีโอแล้วนะ อ่ะ ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารใช่ไหมที่ว่าสสารมีสามสถานะก็คือแก๊สของแข็งของเหลวใช่ไหมนักเรียนแต่เนี้ยเรารู้แล้วว่าของแข็งกลายเป็นของเหลวเรียกกระบวนการอะไรคะ
ของแข็งกลายเป็นของเหลว
กระบวนการ
ระเหิดครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ของแข็งกลายเป็นของเหลวเรียกกระบวนการอะไร
การหลอมเหลว
ของแข็ง หลอมเหล
อ่าการหลอมเหลวเราจะไม่เรียกกระบวนการละลายที่ครูบอกแล้วใช่ไหมก็คือถ้าเกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวเนี่ยเราเรียกว่ากระบวนการหลอมเหลวตอนนี้กระบวนการละลายคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะคะกระบวนการละลายเนี่ยจะต้องมีตัวทำละลายนะคะอย่างเช่นน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายที่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ว
กระบวนการละลายปากกาติดไหมเนี่ยเนี่ย อันนี้บีเกอร์นะ ปากกาไม่ติดแท่งเนี้ย ปากกาบนโต๊ะนั้นของครูหยิบให้หน่อยดวงดาว เออเอามา แตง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 นะ อ่ะ อันนี้นะคะคือบีเกอร์นะคะ แล้วเราก็อ่ะเธอมองเป็นแก้วก็ได้นะ แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปประมาณนี้นะคะ น้ำเนี่ยเขาเรียกว่าตัวทำละลาย เสร็จแล้วเราใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนนะ นี่ช้อนอ่าใส่เกลือลงไป เกลือ เมื่อลงไปในแก้วจะเกิดกระบวนการอะไร
ละลาย
ละลา
ละลายนะตรงนี้ก็จะเรียกรวมว่าน้ำเกลือใช่ไหมจะเค็มแล้วนะเกลือก็จะละลายในน้ำได้ดีมากนะคะได้ดีกว่าน้ำตาลอีกนะคะอ่ะตรงเกลือเนี่ยเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาจะเรียกตัวถูกละลายก็จะมีตัวทำละลายคือน้ำตัวถูกละลายคือเป็นของแข็งก็คือเกลือ
ย
ใช่ไหมเกลือเป็นของแข็งใช่ไหมนักเรียนนะน้ำเป็นของเหลวอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาจะตัดคำว่าถูกออกก็เลยเรียกว่าตัวละลาย ตัวละลาย นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกให้ออกระหว่างของแข็งกลายเป็นของเหลวเราเรียกกระบวนการหลอมอะไร
หลอม
หลอมเหล
หลอมเหลวเราจะไม่เรียกละลายนะไม่ใช่ว่าไอติมไอศครีมดีกว่าครูบ้านนอกแล้วเรียกไอติมไอศครีมเนี่ย
ว
พอเธอมันเป็นก้อนแข็งใช่ป่ะมันอยู่ที่อุณหภูมิติดลบอะนะ
ครับ
อ่ามันเป็นของแข็งพอโดนอากาศร้อนๆที่เธอเดินตอนเที่ยงออกมามันเกิดกระบวนการอะไร
ละลาย
ละลายแล้ว ไอติมเป็นของแข็งที่
หลอมเหลวครับ
เออมันหลอมเหลวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเอาเกลือเหมือนกันเอาเกลือกรณีนี้เลยยกมาไปใส่ในน้ำเราเรียกกระบวนการว่า
ละลาย
ละลายเออมันต้องมีตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายเขาถึงเรียกกระบวนการละลาย แต่ถ้าเกิดน้ำแข็งอย่างเงี้ยน้ำแข็งกูถือน้ำแข็งมาถุงน้ำแข็งปุ๊บกูก็วิ่งเล่นไม่เอาไปให้แม่วิ่งรอบสนามหลั่นล้าหลั่นล้าเอ้า น้ำแข็งกลายเป็นน้ำหมดแล้วเรียกกระบวนการอะไร
ความเหลว ละเหลว
เออหลอมเหลวเพราะว่ามันไม่มีตัวทำละลายถูกไหมมันเปลี่ยน
ครับ
มันแค่เกิดกระบวนการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวเราจึงเรียกว่ากระบวนการหลอมเหลว นะอ่ะแล้วอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวครูยกตัวอย่างใหม่ต้องตอบให้ถูกนะ อ่ะอันนี้คือหม้อ ตั้งอยู่บนไฟ นะ ครูจะทำน้ำเชื่อม มีหม้อมีหูด้วยใช่ไหม
เอครับ
โอ้โหตอบดีมากเอาเกรดสี่ไป
เท่เท่
อันนี้ไฟไฟโอ้ยไฟน่ารัก
น่ารักมากเลยครับ
ไฟหรือว่าผักกาดขาว
ตะมุตะมิ ประกาศขาว
อ่าครูก็ใส่น้ำตาลไปเลยเต็มนี่เลยที่มีน้ำอยู่ ใส่น้ำตาลไปเลยให้ความร้อนไป น้ำตาลเนี่ยปกติในอุณหภูมิห้องเนี่ยน้ำเปล่าธรรมดาถ้าเราใส่น้ำตาลเนี่ยมันจะไม่ค่อยละลาย นะแต่ว่าถ้าเกิดเราให้ความร้อนเนี่ยมันจะ
ละลาย
ละลาย
ละลายได้ดีนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ย มันจะละลายละลายยากมากนะอ่ะอันนี้กระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการอะไรหลอมเหลวหรือว่าละลาย
ละลายเพราะ
ละลาย
ละลายไงเพราะว่าเฉลยไปแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะ
เพราะว่ามันเพราะมันมีตัวทำความร้อน
ใช่ครับ
อ่ะทำไมเขาถึงเรียกกระบวนการละลายนะคะเพราะว่ามีอะไร
เพราะมีตัวทำให้หลอมละลายครับ
อ่ามีตัวทำให้ละลายชื่อยาวมากเขาเรียกว่าตัวทำละลายก็คืออะไร
ไฟ
ไฟโอ้ย น้ำน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะส่วนตัวถูกละลายหรือตัวละลายเขา
น้ำตาล
อ่าคือน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้แต่ว่าเนี้ยครูทำน้ำเชื่อมก็คือจะเป็นน้ำตาลทรายอันนี้แหละเขาถึงเรียกว่ากระบวนการละลายเข้าใจยังต้องแยกให้ออกนะหลอมเหลวกับละลายเข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
เออถ้ากระบวนการละลายเนี่ยจะต้องมีตัวทำละลายที่เป็นของเหลวเป็นน้ำก็ได้แอลกอฮอล์ก็ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดกระบวนการหลอมเหลวนี่คือแค่เปลี่ยนสถานะ นะก็คือเป็นน้ำชนิดเดียวก็ได้นะคะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในหนังสือกัน